เอาล่ะท่านผู้ชมครับวันนี้เริ่มต้นนะครับด้วยกิจกรรมที่เกิดขึ้นที่ทำเนียบรัฐบาลก่อนนะครับวันนี้กลุ่มไทยไม่ทนสามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทยฮะ วันนี้เขาเคลื่อนไหวกันไปที่ทำเนียบรัฐบาลครับไปยื่นหนังสือฮะโวยรัฐบาลบอกว่า นายกต้องฟังเสียงคนไทยนะนะครับซึ่งเสียงคนไทยตอนนี้เป็นอย่างไรก็ต้องการให้ไขก๊อกลาออกจากการเป็นนายกนะครับคือกลุ่มไทยไม่ทนวันนี้นะคนที่นำไปวันนี้คือคุณไทยกรพลสุวรรณนะครับมี คุณยศวริศชูกล่อมหรือว่าเจ๋งดอกจิกนะครับมี
อืม
คุณณัฐพัฒน์อัคฮาดคุณเสวตทินกุลคุณจอมพลรุ่งเรืองชูเลิศก็คนหลายๆคนที่คุณหน้าค่าตากันดีอยู่ที่ขึ้นเวทีนะครับปราศัยกันนะครับในช่วงที่ผ่านมาก็ไปอ่านแถลงการที่หน้าทำเนียบฮะแถลงการฉบับที่สองนะครับบอกว่าไทยไม่ทนเนี่ยนะฮะเขาเคยยื่นหนังสือมาแล้วครั้งหนึ่งนะฮะถึงนายกอ่ะจริงๆเขาบอกหลายครั้งด้วยนะครับถึงนายกแล้วนะครับให้นายกเนี่ยลาออกเพราะบริหารงานผิดพลาดนะนะครับแต่ปรากฏว่าพลเอกประยุทธ์ก็ไม่ดำเนินการแต่อย่างใดนะครับแล้วก็ขนาดนี้เนี่ยถือเป็นเรื่องเร่งด่วนนะครับประชาชนเดือดร้อนอย่างสาหัสนะครับต้องยื่นข้อเสนอวันนี้อีกครั้งหนึ่งเพื่อชี้เห็นความล้มเหลวในการบริหารงานผิดพลาดของตัวพลเอกประยุทธ์นะครับซึ่งเหมือนเป็นการค้าความตายไม่เห็นแก่ประชาชนนะครับพอประชาชนออกมาบอกว่ารัฐบาลนี้เนี่ยเป็นรัฐบาลฆาตกรก็จะใช้กฎหมายเล่นงานมาจำกัดสิทธิเสรีภาพของประชาชนของสื่อมวลชนแล้วก็ใช้วาทกรรมหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบนะ คุณไทยกรบอกว่าอย่างคำว่าล็อกดาวน์เนี่ยไม่ใช้คำว่าล็อกดาวน์เพื่อหลีกเลี่ยงไงจะได้ไม่ต้องไปเยียวยาจะได้ไม่ต้องไปเยียวยาประชาชนที่เดือดร้อน
อืม
วันนี้ก็เลยต้องมายื่นข้อเสนอหกข้อฮะ หกข้อที่เขามายื่นข้อเสนอวันนี้มีอะไรบ้างผมสรุปคร่าวๆนะครับหนึ่งคือต้องพักชำระหนี้ทั้งเงินต้นทั้งดอกเบี้ย จนกว่าสถานการณ์โควิดจะดีขึ้นนะฮะสองคือต้องงดเก็บค่าน้ำค่าไฟนะสำหรับบ้านเรือนที่อยู่อาศัยนะครับสามเนี่ยพักชำระการเอ้ยพักการดำเนินคดีนะครับกับ คดีหนี้ต่างๆและก็ช่วยเหลือไก่เกลี่ยหนี้ด้วยกับเจ้าหนี้สี่คือ ประชาชนให้ผู้เดือดร้อนให้ทั่วถึงเท่าเทียม เปิดเสรีนำเข้าวัคซีน โควิดนะครับและ จัดเก็บภาษีนำเข้าวัคซีนและชุดตรวจโควิดเบื้องต้นนี่คือหกข้อครับที่เขาเรียกร้องนะครับกับทางรัฐบาลวันนี้และช่วงนี้ฮะพออ่านเสร็จหกข้อนะคุณเอกพัฒน์ท่านผู้ชมฮะเขาก็เอา standee นะฮะ
ครับ
เชิญตัวท่านนายกที่เป็น
อืม
standee มา
โอ้
นะ
ครับ
แล้วก็ทำ ยื่นหนังสือให้พลเอกประยุทธ์
เออ
ก็บอกเดี๋ยวฝากบอก วิทย์ด้วยนะที่บอกว่าจะแจกข้าวหนึ่งล้านกล่องเนี่ยไม่ต้องแจกแจกเงินเถอะนะแล้วตอนนี้เนี่ยสามเดือนที่ไม่รับเงินเดือนเนี่ยไม่มีประโยชน์ลาออกไปเลยดีกว่าอ่ะไปฟังเสียงช่วงนี้กันครับ
เนื่องจากการยื่นหนังสือของคณะไทยไม่ทน สามัคคีประชาชน สังเทศฟัง เพื่อประเทศไทยเนี่ยแต่ละครั้งเนี่ย ส่งเห็บหมามารับทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นดรเศรษฐกล หรือ รองปลัด สุดท้ายรับไปแล้ว เอาไปทิ้งถังขยะฟังดิฟัง เพราะฉะนั้นวันนี้ เราจะเป็นที่จะลงยื่น กับ ลุงโดยตรง แล้วฝากลุงไปบอกลุงป้อมเลยว่า ข้าว หนึ่งล้านกล่องไม่ต้องแจกหรอก ไม่ต้องแจกแจกเงินเข้าไป หากินทุกช็อป และที่สำคัญที่สุดฟัง ฟังดิ และที่สำคัญที่สุด การลดไม่รับเงินเดือนสามเดือนน่ะ มันไม่มีประโยชน์ เจ็ดแสน เจ็ดหมื่น เจ็ดพันหกร้อยหกสิบบาทน่ะไม่มีประโยชน์เลย ควรลาออกไปซะ ไอ้พอที่เธอไอ้พวกเห็บหมาที่อยู่ข้างๆน่ะ ที่บอกว่าดีแล้วลุงเอาจัดการดิ มึนมึนมึน ทุกทีน่ะ ไม่เคยเลยที่จะเข้าอกเข้าใจ พวกมันเห็บหมาที่อยู่ใกล้ๆตัวน่ะพวกคนแก่ คนแก่ที่มันอยู่รอบๆอ่ะ พอได้แล้วเอาออกไปเสีย และยุบสบคด้วย
นี่ไง
นี่ครับ
เป็น
<laughs>
เป็นการฝากข้อความถึงท่านนายกที่แหมนะก็เอาเอาพูดกันตรงๆก็มีดูไปมีหลุดหัวเราะมีหลุดขำเหมือนกันนะครับคือด้วยจังหวะท่าทางของคุณเจ๋งที่พูดไปคือตอนแรกก็แถลงปกติเนี่ยนะบอกฝากไปถึงท่านนายกหน่อยนะแล้วก็พอพูดพูดมีมีอุปกรณ์มาเสริมเป็นการใช้ลักษณะเหมือนเตือนความจำบอกฟังฟังแล้วก็เคาะไปที่ศีรษะของ
เออ อืม <chuckles>
ของ standee ท่านนายกเนี่ยฟังนะแล้วก็ฝากข้อความไปเออก็เป็นเป็นอะไรที่แบบนะก็เรียกเสียงฮาให้กับคนที่อยู่ในวงตรงนั้นได้เหมือนกันนะครับแต่ตอนแรกเนี่ยดูไปนึกว่าท่านนายกมาเองนะตอนแรกแบบโอ้นี่เท่าตัวจริงเลยนะเนี่ย
ใช่ ๆ เท่าเท่าตัวจริงนะ
เออ
เออ
คือดูแล้วตกใจว่าโอ้นึกว่าท่านนายกคนนี้มารับหนังสือเองนะครับสรุปคือเป็น standee นะที่ทางกลุ่มไทยไม่ทนเขาเขานำมานะครับแล้วก็ไหนๆอ่ะท่านนายกไม่มาเองใช่ไหมเอาวันนี้เอา
อืม
standee มาตั้งเลย แล้วก็ยื่นให้เลยแล้วก็บอกเลยว่าต้องการอะไรบ้างไม่ฟังก็มีอุปกรณ์ช่วยทำให้ฟังอีกทีหนึ่งเคาะไป
อืม ช่วย
นะก็
แล้วเดี๋ยว ผมนึกนึกภาพเหมือน
สีสัน
เหมือน เอ่อ อะไรนะ คาเฟไหม เวลา เวลาคุยกัน
เออตลกคาเฟ่ไง
อา แล้วเอา
ใช่ใช่
ทีทีนี่ฟัง เอาฟัง ฟัง อย่างงี้
เออ
นะ
มีอุปกรณ์ช่วยนะครับมีอุปกรณ์ช่วยอ่ะ
ใช่
นอกเหนือจากใช้ไม่ทนนะครับวันนี้อีกคนหนึ่งที่เรียกว่าแถลงต่อเนื่องเหมือนกันแล้วก็ไปที่จุดเดียวกันคือทำเนียบรัฐบาลนะครับก็คือทางกลุ่มของคุณนิติธรล้ำเหลือนะฮะ
อืม
วันนี้เขาก็ไปที่หน้าทำเนียบรัฐบาลนะครับก็ไปอ่านแถลงการนะครับบอกว่าประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้เป็นผู้ติดเชื้อนะไม่ได้เป็นผู้รอติดเชื้อไม่ได้เป็นผู้รอการตรวจเชื้อหรือเป็นญาติของบุคคลเหล่านั้นเท่านั้นแต่เป็นผู้รอโอกาสที่จะได้ฉีดวัคซีนที่มีคุณภาพได้รับการรักษาเอาใจใส่อย่างจริงจังจากรัฐและสำคัญเหนือสิ่งอื่นใดคือประชาชนทุกคนยังคงเป็นมนุษย์อีกด้วยแต่ว่าขณะนี้ประชาชนอยู่ในภาวะอดกลั้นอย่างสุดขีดต่อสิ่งที่รัฐกระทำต่อประชาชนอย่างเหลืออดเหลือทนอันใกล้จะถึงจุดที่จะเกินทนต่อสถานการณ์ที่ประชาเอ่อที่ประชาชนเนี่ยมิได้ก่อขึ้นแล้วขอเรียกร้องว่าอย่ากระทำกับประชาชนอย่างมีอคติใช้อวิชชาความเกลียดชังและความชั่วร้ายดังเช่นการกระทำของปีศาจร้ายอีกต่อไปนะฮะมาตรการของรัฐที่ออกมานี้เมื่อพิจารณาโดยละเอียดรอบคอบแล้วถี่ถ้วนแล้วจะเห็นได้ว่ายังมีความห่างไกลต่อเหตุผลที่จะทำให้เชื่อมั่นได้ว่าเมื่อทุกคนได้ปฏิบัติตามแล้วจะทำให้พ้นจากภาวะความเสี่ยงต่อการติดเชื้อหากแต่เมื่อเอาความเป็นมนุษย์มาพิจารณาประกอบมาตรการนี้แล้วกลับไม่ก่อให้เกิดกำลังใจใดๆที่จะต่อสู้กับสถานการณ์ที่เลวร้ายแต่หากนำมาตรการนี้มาอ่านซ้ำไปซ้ำมาจะเห็นวิธีคิดเห็นความรู้สึกลึกๆของผู้ออกประกาศต่อประชาชนว่ามันช่างเป็นเรื่องน่าเศร้าน่าอเนจอนาถยิ่งนัก
อืม อืม
นี่คือข้อความที่ทางคุณนิติธรเนี่ยนะฮะ มาอ่านแถลงการหน้าทำเนียบรัฐบาล นี่ฮะเขาก็มาวันนี้มาเดี่ยวๆแล้วก็มายืนอ่านเช่นเคยนะครับแม้ว่า
อืม ใช่
แม้ว่ากลุ่มคนที่มาเขาจะไม่เยอะแต่ว่าสารที่คุณนิติธรพยายามสื่อออกไปเนี่ยโอ้มันก็ชัดเจนในความรู้สึกนะครับที่มาส่งผ่านไปยังทำเนียบไม่รู้ข้างในจะมีใครได้ยินหรือเปล่ากับสิ่งที่คุณนิติธรได้สื่อออกไปนะครับวันนี้ก็เป็นเป็นสองกลุ่มที่มาหน้าทำเนียบรัฐบาลครับมาสื่อสารความในใจนะแต่ว่าวันนี้ก็มีอุปกรณ์มาช่วยหน่อยมี
อืม
standee ท่านนายกมา
ครับ ก็ ก็ปกติเวลาไปยื่นหนังสือก็จะไม่ได้ยื่นกับท่านนายกไง
ครับ
วันนี้เขาก็เลยอ่ะ
มีตัวแทนอืม
มีตัวแทน standee ท่านนายกมานะครับ
ใช่ อืม
อ่า เป็นสีสันเนี่ยนะครับที่เกิดขึ้นนะครับ ท่านผู้ชมฮะ เรื่องของวัคซีนเป็นสิ่งหนึ่งที่หลายคนเองก็มีคำถามนะครับ ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย วัคซีนเนี่ยมันมาหรือยัง อย่างโดยเฉพาะ แอสตร้าเซเนกา เนี่ยนะครับ ที่จริงๆกำหนดการเดิมก็คือจะต้องมีการจัดส่งเนี่ยเดือนละ สิบ ล้านโดส ตั้งแต่กรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับ แต่ทีนี้เนี่ย ดูเหมือนว่าเราจะได้มาแค่ครึ่งเดียวก็คือ ห้า ล้านโดสนะครับ
ใช่
คำถามก็คือว่าแล้วไปไหนนะครับแล้วทำไมถึงยังได้ไม่ครบนะครับคนหนึ่งที่ติดตามเรื่องนี้มาตลอดก็คือคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรนะคุณเอกพัฒน์สสพรรคก้าวไกล
ครับ อืม
เราก็พูดคุยกับเขาบ่อยนะฮะคุณวิโรจน์นะครับวันนี้เนี่ยคุณวิโรจน์เนี่ยก็โพสต์
อืม ใช่ ใช่
Facebook นะครับตั้งคำถามไปถึงรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขนะคุณอนุทินชาญวีรกุลนะครับซึ่งคุณอนุทินเนี่ยเคยพูดในสภาเคยชี้แจงในสภาไว้นะครับเรื่องของวัคซีนเนี่ยนะครับคือคุณวิโรจน์บอกว่าผมเนี่ยอภิปรายไม่ไว้วางใจคุณอนุทินเมื่อสิบเจ็ดกุมภาพันธ์นะครับในฐานะที่คุณอนุทินเนี่ยเป็นรองนายกและเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุข ตอนนั้นเนี่ยคุณอนุทินชี้แจงว่า สาเหตุที่ไม่สั่งซื้อวัคซีนจากเจ้าอื่นก็คือไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาเนี่ยนะครับ ก็เพราะว่าได้คุยกับเขาแล้วเร็วที่สุดที่เขาสั่งได้ไอ้ที่เขามอบให้เราได้คือไตรมาสสาม ซึ่งนะคุณวิโรจน์บอกเอาจริงๆนะถ้าเราสั่งตั้งแต่วันนั้นเนี่ยไตรมาสสามก็คือช่วงนี้เราจะได้โมเดอร์นาเราจะได้ไฟเซอร์แล้วนะครับ สองเนี่ยคุณอนุทินให้เหตุผลว่าที่ไม่สั่งเจ้าอื่นเพราะว่าถึงเวลานั้นก็คือช่วงนี้ของของปีเนี่ยเราจะมีแอสตราเซเนกาเต็มโรงพยาบาลเต็มแขนประชาชนมีมากจนไม่พอเก็บ ว่าอย่างนั้น
โอ้โฮ
นะครับมีมากจนไม่พอเก็บ
ครับ
เสร็จแล้วคุณอนุทินก็แนบคลิปฮะแกก็แนบคลิปวันที่เอ้ยขอไปคุณวิโรจน์แกก็แนบคลิปคุณอนุทิน
อืม
วันที่วันนั้นเนี่ยคุณอนุทินพูดสองเรื่องนี้ไปฟังกันดูฮะ
ในวันนั้นที่ท่านถามทำไมไม่ซื้อเจ้านี้ทำไมซื้อเจ้านี้เจ้านั้น เราต้อง ในวันนั้นที่ท่านถามทำไมไม่ซื้อเจ้านี้ทำไมซื้อเจ้านี้เจ้านั้น เราต้องซื้อกับเจ้าที่ส่งให้เราได้ ในเดือนกุมภาพันธ์ครับ เจ้าที่ท่านเอ่ยชื่อมาเนี่ย เขาส่งไม่ได้ครับ เจ้าอื่นๆวันนี้แม้กระทั่งเมื่อวาน ขออภัยครับแม้กระทั่งอาทิตย์ที่แล้ว มีสองสามเจ้ามาพบผม ทั้งที่รู้ว่าแอสตราเซเนกาจะส่งในเดือน เจ้านี้
อืม
อืม
เจ้านั้น เราต้องซื้อ
นะครับ เป็น
ชัดเจนเนาะ
บางช่วงที่คุณวิโรจน์ตัด ตัดตอนมาให้ ตอนที่คุณอนุทินเนี่ยลุกขึ้นตอบวันที่มีการอภิปราย
อืม
แล้วก็บทก็อย่างที่เมื่อสักครู่คุณกรภัทรได้อ่านไปนั่นแหละ เอ่อ เป็นคำถามที่เกิดขึ้น
ครับทีนี้เนี่ยคุณวิโรจน์แกก็เลยบอกว่าเรียกร้องเลยนะฮะตอนนี้ขอให้คุณอนุทินเนี่ยในฐานะรัฐมนตรีสาธารณสุขไปแจ้งต่อพลเอกประยุทธ์คือนายกรัฐมนตรีนะฮะ ให้ไปเร่งรัดแอสตราเซเนกาไทยแลนด์ ให้ส่งมอบวัคซีนให้ครบตามสัญญานะครับตั้งแต่กรกฎาคมถึงพฤศจิกาเดือนละสิบล้านโดสแล้วธันวาอีกห้าล้านโดสแล้วก็ที่ตกค้างเดือนมิถุนายนเนี่ยอีกเกือบหนึ่งล้านโดสด้วยให้นายกไปทวงซะนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าสยามไบโอไซแอนซ์เนี่ยนะครับ รัฐบาลเอาเงินภาษีประชาชนไปอุดหนุน ห้าร้อยเก้าสิบหก ล้าน ซึ่งในเงื่อนไขที่คณะกรรมการกลั่นกรองเงินกู้เนี่ยระบุไว้ นะครับว่า แอสตร้าเซเนกา ไทยแลนด์ ต้องส่งมอบวัคซีนให้กับคนไทยตามที่ต้องการก่อน ที่เหลือถึงจะส่งออกได้ นี่คือความชอบธรรมที่รัฐบาลเนี่ยจะต้องไปเรียกร้องกับ แอสตร้าเซเนกา ต้องส่งมอบวัคซีนให้คนไทยตามสัญญาก่อนนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันขาดส่งเดือนละ ห้า ล้านโดส ตกได้แค่ ห้า ล้านโดสต่อเดือนเท่านั้นเอง หายไปครึ่งหนึ่ง ชีวิตของคนไทย
อืม
ห้า ล้านคน รัฐบาลนี้จะทิ้งขว้างลอยแพไม่ได้ แล้วแกก็บอกว่าขอให้ใช้อำนาจพรบความมั่นคงด้านวัคซีนฮะ
ครับ
ในการจำกัดการส่งออกวัคซีน แอสตร้าเซเนกา นะครับ หลังจากที่ส่งมอบให้เรา สิบ ล้านโดสต่อเดือนได้เนี่ย คุณค่อยส่งออกต่อ นี่ฮะ
นี่ก็เป็นเสียงเรียกว่าเป็นเสียงเตือนอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นเสียงกระทุ้งอีกครั้งหนึ่งจากคุณวิโรจน์ซึ่งคุณวิโรจน์เป็นคนหนึ่งที่เรียกว่าออกมาติดตามตลอด
อืม
ในเรื่องของสัญญาการจัดส่งวัคซีนนะครับแล้วก็เป็นคนที่
อืม ครับ
active คือไปเรียกร้องไปหาที่สถาบันวัคซีนเลยว่าเอ้ยสรุปมันเป็นยังไงสถานการณ์ล่าสุดมันเป็นยังไงถึงไหนแล้วนะครับแล้ววันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ออกมาเตือนโดยเฉพาะเรื่องของ แอสตราเซเนกา เนี่ยเวลาคุณวิโรจน์มาสัมภาษณ์กับเราเนี่ยก็พูดตลอด บอกว่าอ้าวบอกส่งสิบล้านแต่ทำไมตอนนี้มันมันมาแค่ห้าล้าน
อืม ใช่
ทั้งๆที่สถานการณ์ในประเทศเนี่ยคนมันรออยู่ต้องการจะใช้อยู่นะครับแล้วก็คุณวิโรจน์ก็เนี่ยวันนี้ก็มีหลักฐานมาให้ดูด้วยว่ารัฐมนตรีเองเคยพูดอย่างไรเคยสื่อสารอย่างไร โอเคแม้ด้านหนึ่งมันจะมีการพูดถึงประเด็นว่ามี fake news บ้างเป็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้องแต่ว่า ไอ้สิ่งที่รัฐมนตรีพูดเนี่ยมันก็ถูกบันทึกอยู่ชัดเจนว่าเขาเคยพูดไว้อย่างไรนะครับมาวันนี้
อืม ใช่ใช่
คำถามมันก็เกิดซึ่งเขาก็ต้องมาตอบต่อว่าทำไมถึงทำไม่ได้แล้วก็เป็นคำถามที่คุณวิโรจน์เองก็ถามเหมือนกันว่าทำไมทำไม่ได้นะต้องหามาให้ประชาชนสิเพราะว่าสัญญามันไว้อย่างนั้นนะฮะก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่คงต้องตามกันต่อคงต้องกระทุ้งกันต่อนะครับว่าวัคซีนที่เราที่เราจ่ายตังไปเนี่ยนะสรุปมันจะมายังไงจะมาเมื่อไหร่นะครับเป็นคำถามที่หลายคนก็ยังสงสัยนะทีนี้ในเรื่องของวัคซีนเนี่ย อีกประเด็นหนึ่งที่วันนี้กลายเป็นที่ถูกพูดถึงเพราะว่าคนไทยเรากำลังจะได้รับวัคซีนสูตรใหม่ฮะคุณกุลพัฒน์เป็นวัคซีนที่ทางคณะกรรมการโรคติดต่อเนี่ยเขามีมติออกมาแล้วบอกให้ปรับสูตรวัคซีนใหม่คืออย่างที่ผมบอกไปตอนต้นรายการสูตรเดิมเราเนี่ยฉีดอย่างละสองใช่ไหมถ้ามีซิโนแวคเนี่ยก็ฉีดสองเข็มนะ
อืม อ่า ใช่
ส่วนถ้าใครฉีดแอสตราก็ฉีดสองเข็มแต่ว่าระยะเวลาในการเว้นช่วงเนี่ยมันอาจจะต่างกันแอสตราเนี่ยเว้นนานหน่อยนะครับเพราะว่าเชื้อมันแรงกว่าทีนี้ล่าสุดเนี่ยอย่างที่บอกคณะกรรมการเขาเขาปรับใหม่ครับก็บอกว่าอ่าเดี๋ยวต่อไปนะจะเป็นการฉีดซิโนแวคหนึ่งเข็ม
อืม
ถัดอ่าถัดจากนั้นเนี่ยก็เป็นการฉีดแอสตราอีกหนึ่งเข็ม ฉีดสลับกันนะครับพร้อมสั่งการด่วนให้ทุกโรงพยาบาลเนี่ยเริ่มทันที
อืม
เออนี่เป็นสูตรใหม่นะครับเรื่องนี้เนี่ยนะฮะล่าสุดเนี่ย ทางคุณหมอเรวัตวิสุทธิเวชเนี่ยนะฮะสสบัญชีรายชื่อพรรคเสรีรวมไทยก็ออกมาให้ความเห็นคือพอมันมีข่าวนี้ออกมาเนี่ยมันมีความเห็นจากประชาชนเนี่ยออกมาพูดเยอะว่าเฮ้ยมันมันปลอดภัยหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าประเทศอื่นเขาไม่ได้มีการใช้สูตรแบบนี้เลยนะประเทศไทยจะเป็นประเทศแรกนะที่ใช้สูตรแบบนี้จะปลอดภัยหรือเปล่านะครับทางคุณหมอเรวัตก็ออกมาพูดประเด็นนี้เหมือนกัน
อืม
ออกมาตั้งคำถามเหมือนกันนะครับถามว่า มีการเปลี่ยนสูตรการฉีดใหม่นะฮะด้วยการไขว้ฉีดวัคซีนซิโนแวคหนึ่งเข็มตามด้วยแอสตราอีกหนึ่งเข็มแล้วก็มีการอ้างอิงผลการศึกษาเพียงสามสิบหกตัวอย่างอันนี้คุณหมอว่าไว้อย่างนี้นะฮะซึ่งเป็นจำนวนน้อยเกินไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการประชุมขององค์การอนามัยโลกสิบสองกรกฎาคมที่ผ่านมาที่เจนีวาเนี่ยนะฮะ ทาง Chief Scientist เนี่ยเขาแถลงว่าการผสมวัคซีนต่างแพลตฟอร์มนะครับอาจเป็นอันตราย อาจเป็นอันตรายเพราะยังไม่มีข้อมูลเพียงพอ คำถามคือทำไมยังคงดึงดันใช้วัคซีนซิโนแวคและยังสั่งเพิ่มอีกสิบล้านโดสเนี่ยเกือบสิบเอ็ดล้านโดสเนี่ยตามมติครม.เมื่อวันที่หกกรกฎาคมที่ผ่านมานะเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ย
อืม ครับ
จะไม่ให้ประชาชนสงสัยได้อย่างไรว่ามีการดีลพิเศษอะไรหรือเปล่า คนไทยไม่ใช่หนูทดลองนะครับรัฐบาลเป็นอะไรมากไหมไหวหรือเปล่านี่เป็นคอมเมนต์ที่ทางคุณหมอเรวัตก็ออกมาตั้งคำถามกับสูตรล่าสุดที่ออกมานะครับเป็นการ cross platform กันเป็นการไขว้กันระหว่างซิโนแวคกับทาง แอสตราเซเนกา อย่างละหนึ่งเข็ม
อืม
นะก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ออกมาตั้งคำถามกับสิ่งที่เกิดขึ้นทีนี้พอคำถามมันเริ่มเยอะครับเมื่อวานเนี่ยมี
ครับ
พอมีการประกาศออกมาว่าจะใช้สูตรนี้คำถามก็เยอะนะทั้งภาคการเมืองทั้งภาคประชาชนในโซเชียลก็ตั้งคำถามเยอะวันนี้เนี่ยนะทางคุณหมอยงถึงกับต้องตั้งโต๊ะแถลงนะครับแล้วก็มีการไลฟ์สดในประเด็นนี้ด้วยตอบคำถามว่าเอ้ยมันจะปลอดภัยหรือเปล่าไอ้การไขว้กันไปไขว้กันมาของสูตรวัคซีนเนี่ยมันจะปลอดภัยหรือเปล่าและทำไมต้องไขว้แบบนี้นะวันนี้ทางศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณเนี่ยนะคุณหมอยงเนี่ยหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกนะครับภาควิชากุมารเวชศาสตร์ของแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยท่านก็แถลงนะครับตั้งโต๊ะแถลงเลยที่กระทรวงสาธารณสุขถึงการปรับสูตร
อืม
คุณหมอยงเขาอธิบายเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยบ้านเราเนี่ยเชื้อเดลต้าเป็นเชื้อหลักที่เข้ามานะครับเชื้อเดลต้าเนี่ยมันต้องการภูมิต้านทานที่สูงขึ้นมากกว่าวัคซีนที่ผลิตที่นำเชื้อจากอู่ฮั่นเนี่ยมาผลิต ทีนี้พอไปดูเนี่ยนะฮะพอไปดูเนี่ยพบว่าการฉีดแอสตราเนี่ยยิ่งห่างกันนานเนี่ยยิ่งส่งประสิทธิภาพดี แต่ทีนี้ประเด็นอยู่ที่ว่าไอการรอแอสตราเข็มที่สองเนี่ยมันต้องใช้เวลาประมาณสักสิบสัปดาห์ ซึ่งหมอยงบอกมันจะไม่ทันกับการระบาดของเชื้อเดลต้าในไทย
อืม
เออคุณหมอยงบอกงี้ฉะนั้นเนี่ยการฉีดซิโนแวคสลับกับแอสตราเนี่ยจึงจะเหมาะสมมากที่สุดในสถานการณ์ตอนนี้
ครับ
อ่านี่เขาเขาให้เหตุผลว่าอย่างนี้นะครับ
อืม
ทีนี้คุณหมอบอกบอกว่าเอ่อถ้าในอนาคตเนี่ยมันมีวัคซีนที่ดีกว่าเราก็ค่อยหาวิธีการที่ดีกว่าโดยหากมีเชื้อกลายพันธุ์ไปมากขึ้นนะก็อาจจะมีวัคซีนที่ผลิตขึ้นมาเพื่อรับมือกับเชื้อกลายพันธุ์ใหม่ๆได้ โดยการฉีดซิโนแวคกับแอสตราในตอนนี้เนี่ยมันจะทำให้มีการป้องกันเชื้อกลายพันธุ์ได้สูง จากการศึกษาเบื้องต้นในไทยที่ออกมาแล้วนะครับคุณหมอบอกว่ามีการฉีดสลับแบบเนี้ยไปประมาณสัก หนึ่งพันสองร้อย กว่าคนก็ หนึ่งพันสองร้อย กว่าเคสนะทั้งจากหมอพร้อมแล้วก็ที่มีการเก็บข้อมูลกันเนี่ยคุณหมอก็บอกว่า พบว่าก็ไม่มีอาการข้างเคียงรุนแรงเกิดขึ้นนะครับในผู้รับวัคซีนสูตรนี้ซึ่งเอ่อถ้ายึดตามข้อมูลที่ได้มีที่ได้มาแล้วก็มีอยู่ในมือคุณหมอก็บอกว่าการฉีดสลับชนิดนั้นเนี่ยมันปลอดภัย แต่ว่าเดี๋ยวผลการศึกษาโดยละเอียดเนี่ยจะออกมาภายในสิ้นเดือนนี้แต่นี่เป็นเคสที่อยู่ในมือที่เคยศึกษามาแล้ว หนึ่งพันสองร้อย กว่าคนเนี่ยก็ไม่มีอาการข้างเคียงที่รุนแรงเพราะฉะนั้นการฉีดสลับชนิดเบื้องต้นเนี่ยมันก็ปลอดภัยนะ
อืม ครับ อืม
และทีนี้ทางคุณหมอเนี่ยนะฮะก็ยังยกตัวอย่าง เป็นการเปรียบเทียบกับสิ่งที่เกิดขึ้นคุณหมอบอกยกตัวอย่างขอยกตัวอย่างวัคซีนในเด็กอื่นๆนะฮะเมื่อผลิตออกมาใหม่ๆเนี่ยบริษัทมักจะแนะนำบอกว่าถ้าจะใช้เนี่ยมันต้องห้ามใช้ข้ามยี่ห้อนะ เออแต่ต่อมาเนี่ยวัคซีนทั้งหมดก็ฉีดไม่ซ้ำยี่ห้อได้ นะแล้วก็คุณหมอก็บอกเนี่ยผมยกตัวอย่างวัคซีนในเด็ก เอ่อตั้งแต่เอ่อไข้สมองอักเสบป้องกันท้องเสียนะครับเมื่อผลิตออกมาใหม่ๆเนี่ยแต่ละบริษัทบอกว่าเฮ้ยมันต้องมันต้องห้ามใช้ข้ามกันนะเข็มหนึ่งเข็มสองเข็มสามเนี่ยมันต้องใช้ยี่ห้อเดียวกัน
อืม ครับ <clears throat>
แต่ต่อมาแม้กระทั่งวัคซีนท้องเสียโรต้าหรือแม้กระทั่งวัคซีนคอตีบเนี่ยนะฮะเวลาใครไปฉีดในเด็กคุณหมอถามว่าเคยถามไหมว่าลูกฉีดวัคซีนยี่ห้ออะไร
อืม อืม
เออวัคซีนคอตีบเนี่ยเคยถามหรือเปล่าว่าลูกฉีดยี่ห้ออะไร นะแล้วคุณหมอก็บอกอย่างนี้ฮะปีนี้เนี่ยประมูลได้ยี่ห้ออะไร ปีหน้าประมูลได้ยี่ห้ออะไร ไวรัสหรือว่าแบคทีเรียต่างๆเนี่ยมันคงไม่รู้หรอกว่า วัคซีนที่ฉีดไปเนี่ยยี่ห้ออะไร
อืม
อ่านี่คุณหมอเขาพูดอย่างนี้นะอันนี้ผมพูดตามที่คุณหมอพูดเลยนะไวรัสหรือว่าแบคทีเรียต่างๆมันคงไม่รู้หรอกว่า
อืม
วัคซีนที่ฉีดไปเนี่ย ยี่ห้ออะไร แล้วก็ทิ้งท้ายคุณหมอก็แนะนำบอกว่าไม่จำเป็นจะต้องถามว่าควรฉีดวัคซีนไหมแต่เมื่อใครถึงเวลานัดการฉีดก็ขอให้ไปฉีด ส่วนการฉีดวัคซีนในเด็กจะต้องรออีกสักพักเพราะว่าการติดเชื้อในเด็กเนี่ยมันมีความรุนแรงน้อยมากเนื่องจากโอกาสการป่วยและเสียชีวิตในเด็กจากโควิดเนี่ยรุนแรงน้อยกว่าผู้ใหญ่
อืม <clears throat> ครับ
และวัคซีนที่จะใช้ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยมากกว่าผู้ใหญ่
อืม
นี่ฮะเป็นคำแถลงหลังจากที่มีคำถามเกิดขึ้นเยอะว่าจะอย่างไรกับสูตรในการไขว้วัคซีนที่เกิดขึ้นซึ่งคุณหมอก็อธิบายไปแล้วบอกจากเคสตัวอย่าง
อืม
หนึ่งพันสองร้อย กว่าคนเนี่ยมันก็ปลอดภัย ทีนี้ปรากฏวันนี้พอมันมีสูตรใหม่ๆมาเนี่ยคุณกุลพัฒน์ในโลกโซเชียลเนี่ยเขาไปล้อเลียนกันนะบอกต่อไปเนี่ยโอ้จะมีสูตรเยอะสูตรแอสตราหนึ่งซิโนแวคหนึ่งบวกด้วยฟ้าทลายโจรเออบวกด้วยอะไรอะไฟเซอร์หนึ่งเข็มเออมันมีการไปไปพูดถึงลักษณะอย่างนั้นการล้อเลียน
อืม อืม ผสมไฟเซอร์ <chuckles> <coughs> คือ กลายเป็นว่าเป็น เป็นสูตรค็อกเทลที่แบบว่าหลายคนประเมินว่า
เออ
คือเข้าใจนะฮะว่าในเชิง ในเชิงที่คุณหมอพูดก็คือไอ้ไวรัสเนี่ยมันไม่รู้จักยี่ห้อวัคซีนอยู่แล้วนะฮะ
ครับ
แต่ว่า
ใช่
กระบวนการการได้มาซึ่งวัคซีนกับกระบวนการการทำลายไวรัสเนี่ยนะครับ มันก็ต้องเป็นข้อที่ต้องใช้เวลาในการพิสูจน์ถูกไหม แล้วก็ถ้าเทียบด้วยปริมาณตัวอย่าง
ใช่
หนึ่งพันสองร้อย คนที่คุณหมออ้างอิงตัวเลขนะครับ ว่ามีการฉีดไปนี่นะครับ ว่าไม่มี
อืม
ผลอะไรเกิดขึ้น ถ้าดูเทียบปริมาณ หนึ่งพันสองร้อย คนกับประชากรเนี่ย มันอาจจะไม่ได้เยอะหรือเปล่า มันเป็นคำถามนะว่า หนึ่งพันสองร้อยคนกับประชากรที่เราจะต้องฉีดกัน
อืม
หกสิบ กว่าล้านเนี่ย เอ๊ะ มันเป็นกลุ่มตัวอย่างที่น่าเชื่อถือได้แล้วหรือไม่นะฮะ
ครับ ใช่
แล้วก็
แล้ว
ดับเบิ
อืม
ลยู เอช โอ เองเนี่ยก็ยังยังเรียก
นี่แหละ
เขาก็ยังพูดอยู่ว่ามันยังอันตรายอยู่หรือเปล่าในการที่จะใช้วัคซีนไขว้แบบนี้นะครับ แล้วก็ไทยเองเนี่ยจะกลายเป็นประเทศแรกของโลกนะฮะ
ใช่
ที่
อืม
ใช้ซิโนแวคนะครับ ไขว้กับแอสตราเซเนกานะ
อืมนี่แหละจากประเด็นนี้ไงคนมันก็เลยกังวลว่าเฮ้ยมันจะใช้ได้จริงหรือเปล่าเพราะว่ามันยังไม่มีใครใช้เลยนะเราใช้ประเทศแรกเลยนะเออแล้ว
เออ อืม
ดับเบิลยู เอช โอ เองก็บอกว่าเอ้ยมันยังอันตรายอยู่นะหลายคนก็เลยหวั่นหวั่นใจแต่คุณหมอก็ยืนยันบอกปลอดภัยปลอดภัย
อืม
หนึ่งพันสองร้อย เคสพิสูจน์มาแล้วปลอดภัยอ่านี่แหละฮะแต่เห็นล่าสุดบอกท่าน
เนี่ย
นายกบอกว่าเดี๋ยวขอประชุมอีกรอบนึงแต่ก็ยึด
Delta is spreading quickly.
ใช่
เชื่อหมอเป็นหลักอ่าแต่ก็ยังไม่เคาะอย่างเป็นทางการว่าจะใช้สูตรนี้หรือเปล่าอาจจะรอติดตามอีกครั้งหนึ่งนะครับในประเด็นนี้ครับ
อืม ครับ ครับ อ่ะ อีกนิดหนึ่งฮะ เรื่องของ Amnesty หน่อยนะครับ เพราะว่าวันนี้ Amnesty เนี่ยเขามีการประกาศเป็นแถลงการณ์ออกมาของ
อืม
Amnesty International นะครับ เรื่องของการ อ่า ประกาศใช้ข้อกฎหมายบังคับต่างๆของภาครัฐ ไม่ว่าจะเป็น เคอร์ฟิว เป็นการควบคุมการรวมกลุ่มนะครับ เป็นข้อกำหนดต่างๆ คือ Amnesty เนี่ยนะเขาบอกว่าการที่ไทยเนี่ย อ่า ใช้มาตรการต่างๆในการแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า นะครับ ซึ่งก็เป็นมาตรการที่ต้องให้สอดคล้องกับหลักการด้านสิทธิมนุษยชนนะครับ รวมถึงการควบคุมจำกัดนะครับ ที่มีสัดส่วนที่เหมาะสม คือทางการเนี่ยควรเน้นการจัดหาวัคซีนที่เข้าถึงสำหรับทุกคนให้เร็วที่สุด แล้วก็เป็นไปได้นะครับ แม้ว่าการควบคุมหรือว่าจำกัดสิทธิเสรีภาพการชุมนุมโดยสงบเนี่ยอาจจะกระทำได้นะครับ หากเป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินงานเพื่อคุ้มครองระบบสาธารณสุขของสังคม แต่บุคคลที่ถูกดำเนินคดีจากการละเมิดมาตรการรักษาระยะห่างทางสังคม อันเป็นผลมาจากการชุมนุมโดยสงบเนี่ยจะต้องไม่ถูกลงโทษให้จำคุกนะฮะ นอกจากนั้นเนี่ยประชาชนต้องแสดงความสามารถแสดงความเห็นได้อย่างเสรีผ่านโซเชียลมีเดียเกี่ยวกับการรับมือการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ของรัฐบาล โดยไม่ต้องกลัวว่าจะถูกดำเนินคดีอาญา คือ
คือง่ายๆนะฮะ
เรื่องนี้เนี่ย อ่า
แอมเนสตี้บอกว่า
คือสามารถติได้อะ
อ่า คือ Amnesty บอกว่า ไอ้กฎหมายที่คุณออกมาเนี่ย คุณจะใช้ในการรับมือโควิดคุณก็ใช้ไป แต่ไม่ใช่ว่าคุณเอากฎหมายนี้เนี่ยมาปิดปากประชาชนในการให้ข้อมูลนั่นแหละ
อืม
คือสิ่งที่ Amnesty ต้องการจะสื่อ
ใช่
คือไอ้พไอ้พรกฉุกเฉินนี่แหละ ประเด็นอยู่ตรงนี้แหละ
อืม ที่ต่อกันอีกสองเดือนเนี่ยนะฮะก็คือ
ครับ
อย่าอย่าใช้ในการ จำกัดการเคลื่อนไหวของประชาชนแล้วถ้าเขาเนี่ย
อืม
เขาไปชุมนุมเนี่ยก็ห้ามที่จะลงโทษเขาเนี่ยไม่ควรจะให้เขาต้องติดคุกนะฮะ
ใช่
เออ
ใช่
อืมอืม อ่ะท่านผู้ชมฮะนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับที่ Amnesty เขาเคลื่อนไหวออกมาในวันนี้นะครับ ดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ